สวัสดีท่านผู้ชมนะนักเรียนของเราแล้วก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับสำหรับวันที่ 6 เดือน 6 ที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเราได้ นักเรียนเข้ามา ทางนักเรียนเก่าและนักเรียนใหม่นะที่ได้ให้ความไว้วางใจแล้วก็เข้ามาเรียนกับ Right CG นะครับหัวข้อของคลิปนี้นะผมขอตั้งว่ามีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเราน่าจะทำให้เร็วกว่านี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้จะสะท้อนหลายๆแง่มุมและตอบคำถามหลายๆคำถามได้นะก่อนอื่นนะต้องมีการขึ้นคำเตือนไว้ก่อนว่า ความคิดเห็นตรงนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม เป็น เรื่องที่ผมผ่านมามันอาจจะ ไม่ได้เหมือนกับเรื่องของทุกๆคนที่มาฟังอยู่นะแต่ว่า ผมจะพยายามตอบมันออกมาในมุมที่ว่า คนทั่วไปสามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้และใช้เป็นการนำทางบางอย่างได้นะฮะข้อที่1นะตอนที่ผมอายุประมาณ25ปีเนี่ย ผมได้มีการทำงานนะอยู่ในจุดที่ดี เรา happy ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโอกาสหรือว่าการพัฒนาตัวเองณจุดนั้นที่ผมรู้สึกแบบนั้น ผมทำงานประจำอยู่อีก3ปีแล้วก็ได้ลาออกมา เริ่มต้นชีวิตไม่มีคนจ่ายเงินเดือนให้ละนะ ผมใช้เวลาในการปูพื้นฐานก่อนที่จะออกมาเนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณ3ปีในช่วงนั้นนะ ตอนนั้นเนี่ยผมมี หนี้ก้อนหนึ่งนะเป็นเงินประมาณ2ล้านนิดๆนะจากการกู้ซื้อคอนโด เกิดเป็นภาระที่จะต้องผ่อนคอนโดทุกเดือนนะครับการ balance ระหว่างความคิดที่ว่า เราจะออกไปเพื่อลองทำอะไรในแบบของเรา พึ่งตัวเองยืนด้วยตัวเองเต็มๆเนี่ยตอนนั้นนะ ผมยอมรับเลยว่ามีความกังวล ตอนที่เราอยู่ในระบบเราทำงานอยู่เนี่ยเราได้เงินเดือนที่ดี และในขณะนั้นเองเรารับงานนอก และผมทำงานนอกอย่างน้อยเนี่ย2งานไปพร้อมๆกันคือการรับฟรีแลนซ์รับฝิ่นเนี่ยซึ่งฝิ่นเนี่ยเริ่มได้เป็นเงินเก็บแล้ว แล้วผมก็ทำงานสอนประกอบกันไป ผมทำอย่างเงี้ยควบคู่กันตลอดนั่นแปลว่าผมมีงานถึง3งานควบคู่กันไปตลอด แต่เมื่อณถึงจุดหนึ่งที่เราคิดว่า เฮ้ยมันน่าจะไปได้นะผมลาออกมาตอนอายุประมาณ28ปี เพื่อมาเริ่มเส้นทางของตัวเองนะ และจากวันนั้นถึงวันนี้ผมขอแนะนำข้อหนึ่งผมรู้สึกว่าผมลาออกช้าไป แน่นอนออกมาเร็วเนี่ย ในขณะที่เรายังไม่พร้อม นะ มันก็คงจะยากมันก็คงจะทำให้เกิดความกดดันในหลายเรื่องผมเองก็ มีภาระที่จะต้องรับผิดชอบก็น่าจะเหมือนกับหลายๆคนที่กำลังทำอยู่นะ แต่ทำไมมองย้อนกลับไปเนี่ยผมก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่า ลาออกช้าไปผมขอตอบสั้นๆว่า นี้มันกว้างใหญ่ คนก็มีหลากหลาย มันมีความต้องการ ที่เฉพาะเจาะจงมันมีลูกค้าที่หลากหลาย แล้วมันมีโลกที่กว้างใหญ่รอเราอยู่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่กลัว เรากล้าเรา พร้อมที่จะเรียนรู้เรากล้าที่จะรับผิดชอบตัวเอง จากประสบการณ์ในวันนี้มองกลับไปผมก็ยังคิดเหมือนเดิมว่า เราลาออกช้าไปเราน่าจะออกมาเผชิญโลกให้เร็วกว่านี้แล้วเราน่าจะได้ความรู้ในการต่อยอดหรือทำงานเนี่ยสนุกมากกว่านี้นี่คือข้อ1ข้อ2เริ่มลงทุนช้าไป นะ ต้องบอกเลยว่าเรื่องของการเริ่มลงทุนเนี่ยผมเนี่ยเป็นสไตล์ ที่เน้นการลงทุนในธุรกิจนะผมเริ่มลงทุนในธุรกิจเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ 25 ปีพอจะหารายได้เสริมอะไรได้บ้างแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีความคิดที่อยากจะได้รายได้มากกว่าเดิม มันก็นำมาซึ่งการลงทุนหลักหมื่นหลักแสนนะลงทุนไปเรื่อยๆลองลงทุนลองทำนู่นทำนี่ดูแต่ทั้งหมดที่ผมทำเนี่ยมันยังอยู่ใน field เดียวกันกับงานหลักงานหลักเราทำแอนิเมชันเราเป็น CG Artist สิ่งที่เราไปลงทุนทำเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งเดิมที่เราทำนะนั่นทำให้ เราไม่เคยประสบพบเจอกับการล้มเหลวหรือว่าการเสียเงินก้อนใหญ่อะไรเงี้ยมันยังไม่มีนะแต่ว่า พออายุเข้าประมาณสัก30 ปีเนี่ยผมมีการลงทุนในธุรกิจ ที่ เป็นคนละ field กับที่เราทำ นะเริ่มไปทำธุรกิจค้าขายขายของเนี่ยเราเริ่มเจอแล้ว ว่าเฮ้ยไอ้ตรงนี้เราทำแล้วแบบ เราไม่ค่อย happy นะงานประมาณนี้ทำแล้วดีนะ อยู่ได้แน่นอน แต่ว่า วิธีที่ทำเนี่ยเราใช้วิธีการจ้างพนักงานนะเราเริ่มเรียนรู้แล้วก็เห็นตัวเองได้เห็นกระบวนการได้เห็น เพื่อนๆที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายเนี่ย แล้วเราเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นนะทั้งหมดทั้งปวงอ่ะมันจะทำให้เราได้รู้ว่าเราควรที่จะ อยู่ด้วยการทำอะไรและเราควรที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะมันจะทำให้เราได้ วิธีในการหารายได้เพิ่มขึ้นประกอบกับเราจะได้รู้จักตัวเองหลังจากที่ผมลงทุนในธุรกิจเนี่ย ช่วงหลังเนี่ยพอผมเริ่มมีลูกแล้วลูกผมอายุประมาณสัก2 ปีเนี่ย ผมเริ่มมารู้จักกับการ ลงทุนในรูปแบบปกติที่คนเขาชอบทำกัน ลงทุนในกองทุนในทรัพย์สินนู่นนี่นั่นมากมายเนี่ย ผมว่าเข้าไปลองลงทุนแล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ระยะเวลาจากตอนที่เริ่มต้นถึงตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยสู่โลกของทุนมาประมาณ2 ปีนะแล้วสิ่งที่ผมได้ก็คือน่าจะทำเร็วกว่านี้มองย้อนกลับไปเห็นเลยว่าเราเคยหารายได้ได้ดีแต่เราเคยใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปกับอะไรบ้าง ถ้าเรารู้แบบนี้ ได้ความรู้แล้วได้ทั้ง return ที่มากกว่านี้นะเป็นประมาณนั้น ดังนั้นฝากไว้ว่าเริ่มให้เร็วศึกษาให้เร็วนะมันจะมีประโยชน์แน่นอนในแง่ใดก็แง่หนึ่งนะ เรื่องที่ 3 จะเข้ามาเป็นเกี่ยวกับสายอาชีพที่เป็น artist ละ การพยายามหาทางลัดกับอะไรก็ตามที่เราเริ่มศูนย์ เช่นอะไร ถ้าอยู่ในสายเราพวกเรานะ การเรียนโปรแกรมใหม่ เวลาเราเจออะไรใหม่ๆ อย่างเช่น เจอ Real Time Render ฟังดูดี เจอ Metaverse ดูน่าสนใจ เจอ Motion Capture ดูน่าทำ เจอ Blender จะดีไหมนะหรือว่าผมในปัจจุบัน ผมเจอโลกกว้างจากประสบการณ์ของผมในย้อนกลับไป ผมนึกถึงตัวเองตอนที่ทำงานอยู่ แล้วพยายามที่จะหาทางลัด ทุกครั้งที่ผมอยากจะได้ทางลัด ผมไม่เคยประสบความสำเร็จกับมันเลย <laughs> แม้แต่ครั้งเดียวนะ มันจะจบลงด้วยการคุณต้องมีพื้นฐานแบบที่ควรจะมี คุณจะต้องใช้เวลาในแบบที่ควรจะใช้ แล้วคุณไม่ต้องคิดมาก คุณลงมือทำไปวันละน้อย ค่อยๆทำไปไอ้สิ่งที่ทำเนี่ย มันจะเป็นตัวที่ช่วยให้คุณต่อยอดได้เอง อันนี้คือสิ่งที่ผมเจอ มันมีช่วงหนึ่งตอนที่ผมทำงานตอนแรกๆเนี่ย ผมมีความรู้สึกสับสน เราอยากทำอย่างนี้ แต่ทำไมเราต้องทำไอ้นั่น เราไม่ happy กับสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้าเรา กับงานที่เราทำอยู่เนี่ยเราไม่ชอบ เราอยากจะไปทำแบบที่เพื่อนเราทำเอ้ย เราจะไปทางนี้ดีไหม มันจะสุดไหม เราจะเรียนไอ้นี่ดีไหม หรือว่าเราควรจะหลายอย่าง หรือเราควรจะอย่างเดียวเนี่ย สุดท้ายในประสบการณ์ในวันนี้บอกมองย้อนกลับไปถึงวันนั้นเนี่ย ผมอยากบอกตัวเองว่า เฮ้ย ถ้ามัน เจอว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่เราให้ความสนใจมันแล้วอะ หรือว่าเราได้มีโอกาสทำมันแล้วอะไม่ต้องคิดมากฮะทำไปเลยนะ ทุกวันนี้เวลาผมเจอ เรื่องอะไรก็ตามที่ผมรู้สึกสนใจมัน ผมจะไม่หาทางลัดเลย ผมจะลุยเลย ทำไปเลย มันมีของที่จะต้องซื้อถ้าเราซื้อได้เราซื้อไปเลย เราทำไปเลย เราเรียนรู้กับมันไปเลย เพราะเวลาเราเริ่มทุกอย่างแบบให้เวลาและลงทุนในมันเนี่ย เวลาถึงวันที่เราจะต้องทำมันจริงๆ หรือเราจะเอามันมาทำเป็นงานเนี่ย เราจะไม่รู้สึกเสียดายในสิ่งที่เราลงทุนไปเลยนะ ความรู้ของเราทุกอย่างมันจะพร้อมหมด เรียกว่าเราควรที่จะมีพื้นฐานในแบบที่ควรจะมี ถึงแม้ว่ามันจะดูโบราณ และมันอาจจะต้องใช้เวลา แต่นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดในความคิดเห็นของผมมีต่อประสบการณ์ของผมเอง การให้เวลา และการเริ่มมันในแบบที่ควรจะเป็นน่ะคือวิธีที่ดีที่สุด ไม่มีทางลัด เราไป 3 ข้อแล้วนะ ต่อไปข้อที่ 4 เรื่องของการตัดสินใจที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ หรือเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะ สิ่งนี้ไม่ได้มีผลแต่อาชีพเราเท่านั้น แต่มีผลกับการต่อยอดทั้งหมดเลย ข้อ 4 และข้อ 5 เนี่ยมันจะคล้ายๆกัน ข้อ 4 เนี่ยผมเขียนว่า การงึกงักแบบไม่เลือกอะไรสักทีอ่ะไม่ชัดเจนอ่ะนะส่วนข้อ5เนี่ยคือการคิดว่ามันจะไม่เปลี่ยนไป ความจริงก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไป งานที่เรามีเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีในอนาคตเหมือนเดิม นะ สิ่งที่แน่นอนก็คือ เราอะทำอะไรได้ นะดังนั้น เมื่อเรารู้ว่าสิ่งที่แน่นอนเนี่ยมันอยู่ที่เราว่าเราทำอะไรได้ เราทำอะไรเป็น เราพร้อมที่จะปรับตัวไหมเราเรียนรู้ไหม ทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยี disruption เนี่ยเรียกว่ามัน disrupt ทุกอย่าง มันอยู่ใน speed ที่ความโคตรเร็วเป็นสิ่งธรรมดา ผมเล่าสั้นๆว่าใน เทคโนโลยีของ 3D Print นะหนึ่งอย่างที่มันได้รับความนิยมมาแต่ ก็ต้อง ยอมรับว่ามีหลายแบรนด์ที่เข้ามาเล่นแล้วก็ล้มหายตายจากไป 3D Print เนี่ยพัฒนาการจากเครื่องมือที่มีใช้เฉพาะกลุ่ม แล้วก็เครื่องมือราคาสูงมากทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ราคาเป็นหลักล้านบาทเนี่ยเทคโนโลยี disruption เนี่ยทำให้ 3D Print เนี่ยเข้าถึง Home Use ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทุกอย่างเข้าถึง Home Use หมดเลย มี artist หลายๆคนสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี disruption ไปสร้างผลงานหรือสร้างนวัตกรรมได้แล้วในต่างประเทศ สมัยก่อนเนี่ย 3D Print เนี่ยจะถูกใช้ในการสร้าง prototype นะแต่ว่าในวันนี้เทคโนโลยี disruption ทำมาให้ผลผลิตที่ได้จาก 3D Print เนี่ย สามารถที่จะใช้งานได้จริง และเครื่อง 3D Print ราคาแค่ 20,000 บาทเนี่ย สามารถที่จะปริ้นเส้นใยที่มีส่วนผสมของคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงขนาดโหนได้ นะ 3D Print เนี่ยมันจะไม่ได้หยุดแค่การเป็น prototype อีกต่อไปนะแต่ว่า Benefit ที่อุตสาหกรรมใช้กับ 3D Print กำลังจะทำให้คนธรรมดาที่อยู่บ้านแบบผมคนเดียวเนี่ย take benefit ตรงนั้นได้เช่นกัน ทีนี้มันก็จะอยู่ที่ฝีมือและมุมมองของเราละ ประสบการณ์และความถนัดของเราจะเข้ามาเกี่ยว ในการที่เราจะสร้างอะไรบางอย่าง หรือจะทำอะไรบางอย่าง งึกงักไม่ทำอะไร คิดว่าอะไรจะคงอยู่ตลอดไปไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยผมจะไม่คิดแบบนี้เลย เพราะว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมดอย่างรวดเร็วข้อต่อไปเป็นเกี่ยวกับโลก เป็นเกี่ยวกับการมองโลก มองโลกให้กว้าง เป็นประสบการณ์ตรงของผม ตอนที่ผมเริ่มทำงานเนี่ยเราเนี่ยเริ่มจากงานผลิต เราไปเป็นฟันเฟืองอยู่ในบริษัทใช่ไหมครับ ตอนที่เราอยู่เป็นฟันเฟืองเนี่ยเราจะอินมากกับงานตรงหน้า แล้วเราจะอินมากกับความเป็น specialist แต่พอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเราเริ่มเห็นผลประโยชน์ และการต่อยอดที่มากกว่าสำหรับคนที่ทำงานในภาพรวมนะผมเริ่มไปอินกับการเป็น general แล้วการทำงานในภาพรวมให้ได้จบงานเป็นโปรเจกต์เพราะผมสามารถที่จะขายงานเป็นโปรเจกต์ทั้งโปรเจกต์ทั้งก้อนได้นะจะทำบริษัทก็ได้จะทำฟรีแลนซ์ก็ได้นะหรือแม้กระทั่งทำงานอยู่ในบริษัท ถ้าเจ้านายนะรู้ว่าคุณสามารถที่จะแบบเข้าใจในกระบวนการทั้งหมดและแก้ปัญหาได้อะ คุณก็จะโตได้ คุณก็จะโตได้นะมันล้วนดีในทุกๆมิติในพื้นที่ที่เราอยู่ ปัญหามันเป็นอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเราจะ มีความเข้าใจใน area ของงานของเรา แต่สุดท้ายเนี่ยองค์ความรู้ตรงนั้นนะไม่พออยู่ดี ผมเนี่ยเป็นตัวอย่างของคนที่มีความทะเยอทะยานนะผมมองไปต่ออีกว่าเราจะเข้าใจลูกค้าได้ยังไงนะลูกค้าจ่ายเงินกี่บาทสำหรับโปรเจกต์ประเภทที่ 1 2 3 4นะ ทำยังไงเราจะได้เงินมากขึ้นทำยังไงเราถึงจะทำให้ลูกค้า happy มากขึ้นได้ นอกจากนั้นเนี่ย ใจต่อไปอีกว่า แล้วเพื่อนๆที่ทำงาน ที่เป็นคนที่ใช้โปรแกรม 3D เหมือนเรา แต่ไม่ได้อยู่ใน area ใน category ของ Media and Entertainment เขาทำอะไร นะ เขาได้เงินเยอะไหมนะโปรเจกต์ที่เขาทำสร้างผลกระทบยังไง Case Study หลาย ๆ คนที่มีการใช้พวกเทคโนโลยี disruption เนี่ย เขาทำอะไรได้ เขาขาย Product ที่เป็นลักษณะยังไงนะ พอเราเริ่มมอง กว้างขึ้นจากเดิมที่เรามองเราเป็นแค่ฟันเฟืองตัวหนึ่ง เรามองออกมาภาพใหญ่ขึ้น เราเห็นกระบวนการในการผลิตงานที่เป็น Media and Entertainment เรามองออกมาภาพใหญ่ขึ้น เราเริ่มเห็นตลาด ตลาดนี้เป็นยังไง มีผู้เล่นเป็นยังไงบ้าง คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำยังไง เรามองให้กว้างออกมาอีกในระดับภูมิภาคในระดับโลก จนไปถึงในระดับของ คนที่ใช้งานโปรแกรมเหมือนเราเนี่ยแต่อยู่ในอุตสาหกรรมอื่น เขาทำอะไรกัน เขาเป็นคนประเภทไหนนะ ยิ่งเรามองกว้างเท่าไหร่เราก็จะได้มุมมองในการเลือกที่จะทำในสิ่งที่เรา ถนัด หรือว่าเราเรียกมันว่า competitive advantage คือเป็นความได้เปรียบในการแข่งขัน ที่ผมมองว่า นักออกแบบหรือคนที่ใช้งาน 3D ได้ ผมว่าคนที่อยู่ใน area พวกนี้มันเป็นการเพิ่มมูลค่าทั้งสิ้น ได้เปรียบในขาหนึ่งแล้วอะแต่แค่เพียงว่ามันมีขาอื่นที่คุณต้องไป collect เหมือน collect ดราก้อนบอลมาให้ครบอะเพื่อที่จะสร้างเป็นอะไรบางอย่าง พยายามมองโลกให้กว้าง ขยายสเกลมันขึ้นมานะ มันฟังดูอาจจะเหมือนยาก แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ วันนี้เราทำอะไรอยู่ ลูกค้าของเราเป็นใคร เราขยายขึ้นมาดูซิ บริษัทที่ทำแบบเราเนี่ยเขาทำงานประเภทนี้อย่างเดียวเลยไหม หรือมีใครทำงานประเภทอื่นด้วย งานประเภทอื่นเป็นยังไง เขาขายสินค้าของเขาราคาเท่าไหร่ เราจำเป็นที่จะต้องสนใจ เพราะสุดท้ายเราจะต้องหาเงินใช่ไหมครับ ทุกคนเรียนเพื่อที่จะได้โอกาสที่ดี เพื่อที่จะได้รายได้ที่ดี เราจะไปสร้างอะไรดี ๆ ได้มากขึ้น ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องไปรู้เคสต่างๆ ของคนที่ใช้งานในสิ่งที่เราใช้เหมือนกัน แล้วเขา success นะ หัดทำงานกับคนอื่น โดยเฉพาะคนเก่ง เรียนรู้การปล่อยให้เขามีอิสรภาพในการใช้ความเก่ง เรียนรู้ในการเป็นผู้เล่นในทีม เราจะเล่น ใน role ของเรา นะถ้าเรามีหน้าที่ขายเราจะขาย เราไม่ได้มีหน้าที่ในการออกแบบ เราจะต้องมีความ respect ให้กับ เพื่อนเราที่เราคิดว่าเขาเก่งในเรื่องนั้น เขาอาจจะทำออกมาแล้วเราอาจจะคิดขัดแย้งแต่เราต้องมองข้ามไปเราต้องมองในเรื่องของการเล่นเป็นทีมการทำงานเป็นทีมให้ทุกคนได้ทำงานที่ตัวเองเก่งปล่อยให้เขามีอิสระในการทำงานในการระเบิดพลังของเขาซึ่งเรื่องพวกนี้ กว่าที่ผมจะเรียนรู้เนี่ยผมก็ได้ทะเลาะกับเพื่อนทะเลาะกับทีมทำอะไรในแบบที่มันแปลกประหลาดแล้วก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นทีมในช่วงแรกๆของการทำงานพอเราอายุเริ่มมากขึ้นนะเราเจอคนที่แบบมีประสบการณ์มากขึ้นตอนหลังๆเนี่ยเราเริ่มมีความสนุกในการทำงานกับคนที่เก่งแล้วเราเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าคนที่เก่งเขาเก่งอยู่แล้วปล่อยเขา <laughs> ปล่อยเขาทำมีอะไรที่เราทำให้เขาดีขึ้นทำให้เขารวยขึ้นทำให้เขาเก่งขึ้นแล้วถ้าเราทำได้เราทำเลยนะเป็นประมาณนั้นข้อสุดท้ายเป็นความคิดที่ผมเรียนรู้มาจากเรื่องของการลงทุนก็คือมันจะมีคำหนึ่งฮะระบบ นะ ระบบหรือว่า system คือกฎกติกา ที่เราจะต้องรู้จักมันเป็นอย่างดี ถ้าเราอยู่ในงานในภาคของการผลิตแอนิเมชัน เราจำเป็นจะต้องรู้จักตลาด เราจะต้องรู้จักลูกค้า นะใน area ที่เราเล่นเราจะต้องรู้จักผู้เล่นว่าที่เนี่ยเขาทำกันยังไงใครที่ทำงานราคานี้ใครที่ทำงานราคานี้ คนในแบบที่เราอยากจะเป็นเนี่ยเขามีวิธีการ ที่เขาใช้ในการทำงานยังไงงานที่เขารับเนี่ย เขารับเป็นลักษณะเน้น volume เยอะๆ20 งานต่อเดือนหรือว่าเขาเน้นปีละ2งานเรามีความจำเป็นที่ต้องไปศึกษาแล้วก็ดูว่า ระบบในแบบของเรามันเป็นยังไงปัจจัยที่ทำให้ เราสามารถที่จะ ได้รับเลือกหรือสามารถที่จะได้งานเนี่ย มันมีอะไรบ้างถ้าเราอยู่ในอีกตลาดหนึ่งมันก็จะมีวิธีการเล่นอีกแบบหนึ่งงาน graphic design ที่เราอยากจะทำเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่างาน graphic design เหนื่อยแล้วก็ได้เงินน้อยนะ ในขณะเดียวกันเวลาผมไปถามเพื่อนผมที่เป็น graphic design ที่ประสบความสำเร็จ เขาจะบอกว่า งาน graphic design มีคนทำเยอะก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นงานที่มีความต้องการสูงและถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเข้าใจลูกค้าได้ และทำในราคาที่สอดคล้องกับเขานะ คุณก็รวยได้เหมือนกัน นะ แล้วแต่ว่าในแต่ละ category ก็จะมีคนเก่งๆที่มีมุมมองต่อสิ่งธรรมดา คนทั่วไปจะมองว่ามันธรรมดาแต่เขาอาจจะมีวิธีคิดที่แตกต่างออกไปหน้าที่ของเราก็คือนอกจากการใช้งานโปรแกรมนอกจากการมาเรียนที่โรงเรียน Right CG เนี่ย ก็คือเราจะต้องสนใจในสิ่งพวกนั้นด้วย ก็คือเป้าหมายก็คือเพื่อว่าเราจะได้ สามารถที่จะสุดท้ายนะทำ รายได้ได้มากขึ้น มี เวลาที่จะพัฒนาสิ่งดีๆมากขึ้น หรือเราอาจจะสามารถสร้าง Product ที่ดีมากขึ้นได้ ตอบสนองลูกค้าเราได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่าย แต่ว่า มันจะต้องมีสักเรื่องหนึ่งที่มันจะทำให้คุณดีขึ้น หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราก็ต้องการกำลังใจ หรือว่าเราก็ต้องการแนวทางให้เรายึด ตัวผมเองก็เหมือนกัน ผมก็ไม่ใช่คนที่ว่าไม่ได้พึ่งใครเลย หรือว่าไม่เคยถามใครเลย ผมเองก็ถามมาเยอะเหมือนกัน แล้วโดยมากเนี่ยคำตอบที่เราได้รับมันก็คือไปเรื่อยๆก็นั่นนะทำดีอยู่แล้วก็ทำต่อไป ก็ค่อยๆทำไปไม่ต้องรีบอะไรเงี้ย มันจะเป็นในเวนี้หมด ก็ใช้เวลากับมันฮะ แล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะเริ่มไปเลย ทุกวันนี้มัน ความรู้มันหาได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าเราปรับจูนตัวเองได้แล้ว แล้วเราตัดสินใจแล้วว่าจะลงมือทำก็แค่ เริ่มมันทำมันค่อยๆทำมันไปในทุกวันนะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับนี่คือ เนื้อหาทั้งหมดที่ผมนำมาฝากท่านนะครับ แล้วพบกันในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ